อ้าววันนี้จะมาเก็บผักกาด มาหาเก็บผักกาด ไปใส่มาม่านะครับ นี่นะครับนี่ครับ มันหลบหลบซ่อนๆอยู่ตรงนี้แหละผักกาดเนี่ย นี่กำลังดอกเลยครับ เป็นผักกาดอ้วนนะครับ ผักกาดพันธุ์อ้วนผักกาด เขาเรียกผักกาด ฮ่องกง หว่านไว้นานแล้วครับ ก็มีต้นหญ้าคุมมันอยู่ให้ความชื้นไม่ต้องรดน้ำนี่ก็มะเขือนะครับ มะเขือนะครับนี่ครับ โอ้ อันนี้ลูกมันแก่แล้วครับเอาไว้เก็บเป็น เมล็ดพันธุ์นะครับนี่ครับ วันนี้กินง่ายๆนะครับมาม่า อ้าวเห็น นี่มีอันนึง ภาคเหนือเรียกว่ามะเขือระโบ นี่ นะครับเอานี่วางก่อน นี่ ได้หนึ่งอัน ต้มใส่มาม่าได้อยู่ครับ นะครับก่อนพายุมานะครับ พื้นดินจะแห้งจอดรถได้ แต่ถ้าฝนตกเข้ามาไม่ได้นะครับ รถก็จะติด เดี๋ยวเราไปเก็บ โหระพาครับ เก็บโหระพามาใส่มาม่าสักหน่อย นี่นะครับ สัก5 ยอดพอหอม เก็บดอกมันด้วยนะครับนี่ นี่ดอกโหระพา จะมีกลิ่นหอมๆ นี่ก็ แปลงหน่อไม้ฝรั่งนะครับ รอฝนหยุดนะครับจะพรวนดินปลูกผักแล้วครับ อันนี้ก็ ดอกไม้ก็ออกฝาปลายนะครับ คุณนายตื่นสายมะละกอ คอสมอส กับกวางตัวน้อยๆ อันนี้แม่กวาง อ๋อคุณนายตื่นสายก็สวยนะครับอันนี้ ผัก ภาษาเหนือเรียกผักเทียนแกบ ไม่รู้ว่าภาคกลางเรียกอะไร อันนี้ก็สโหนนะครับ อ้าว มาเก็บพริกกันต่อ อันนี้พริกกะเหรี่ยงนะครับ จะเผ็ดมาก นี่นะครับ ใส่สัก3 เม็ดเผ็ดแล้วครับ ก็จะมีเสียงน้ำ ไหล จุกจุกจิกจิก ชะอมครับชะอม ชะอม อันนี้เผือกนะครับเผือก โอ้พริก อันนี้ เก็บสีนี้ สีเหลืองนะครับกินสีเหลืองสีแดงก็ดี อันนี้ ดอกอัญชันนะครับ แวะดูปลาแป๊บหนึ่ง เจ้าปลามันทำอะไรกันแถวนี้ ไหน โอ้มาเล่นน้ำ ผมชอบมันเล่นน้ำแถวนี้นะครับ นี่ครับ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว มามามา ทางนี้มาทางนี้ มาเร็วตามมาตามมาตามมา ตามมาเร็วตามมา มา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  มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมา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 เร็ว นี่ก็มี ที่นั่งให้อาหารปลานะครับ ยามเย็นๆ ลองให้มัน มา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 นี่มานี่ หลังจากที่ไปเก็บผักมาครับตั้งมาม่าทิ้งไว้ เพราะว่ามาม่าเกาหลีเส้นมันจะค่อนข้างที่จะแข็ง นี่เลย ล้างผักกันนะครับ หลังจาก ที่ล้างผักเสร็จแล้วนะครับ เราอยู่กินง่ายนะครับนี่ครับผักกาด ที่เราไปเก็บมาเมื่อกี้นะครับ ก็ล้างเสร็จเรียบร้อย ก็มาหั่นใส่นะครับ นี่ ปลอดภัยไร้สารพิษ กาดจะให้อร่อยก็ต้อง ทำอย่างนี้นะครับ นี่ บิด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  นี่ก็โหระพานะครับ ใส่ไปอย่างนี้เลยครับ พริก ที่เราเก็บมาเมื่อกี้นะครับนี่ ใส่ไปเลยนะครับ ต่อไปก็เป็นเนื้อ <laughs> ซื้อมา ถ้าชอบกินเนื้อ วันนี้ทำอาหารกินเองครับกลางวันง่ายๆโอ้โห พอดีชอบเส้นนุ่มๆนะครับต้มนานๆ โอเคครับ เดี๋ยวขอกินมาม่าก่อนนะครับเดี๋ยวค่อยพบกันใหม่ คลิปหน้า